เรื่องไงเจ๊จะเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องค่ะ
เอาให้ผู้ใหญ่บ้านหน่อยผู้ใหญ่บ้าน มา Happy Birthday วันที่สิบสองทับสิบสองเดือนหน้าเดือนตุลา
อืม
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน Happy Birthday นะคะ วันที่ สิบสองทับสิบสอง โอ้ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะคะ สวยวันสวยคืน ไม่ต้องคล้อยตามอายุที่ขึ้นมานะคะ ยังไงจะก็เป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องแล้วก็รักและคิดถึง
ร้อน
จะเป็นลม
หุ่นยนต์มากเลย แล้ว แล้วนี่จะไป พักก่อนแล้วจะกลับมาต่อ
ใช่ เดี๋ยวกลับมาอีกทีออน
ทุ่ม
ละครเอ้ย ใน อีเอฟ
อี เอฟเอ็ม ตอนทุ่มหนึ่งใช่ไหม
แก๊ง บี ที เอส
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ ก็หุ่นเหมือนกันนะ ใช่ไหมเออเนี่ยมันจับมาได้เลย
นางงอนน้องบอกพี่หมอจำไม่ได้อะพี่เบล
ไม่ใช่ New World
ฝากอะไรให้
จีน
ชาวลูกเจี๊ยบหน่อย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
พี่หมอลืมอีกแล้วอ่ะ
ก็ไปทำหุ่นให้ไม่เหมือนคนอื่นเขาดิ
พี่บอกว่านี่ว่าอ้วนวะ
ไม่คือจำผิดเป็นบีทีเอสสองรอบแล้วใช่ไหม
แล้วนี่จำได้ยัง
จีน
เมื่อกี้ถ้าพี่เบลไม่บอกพี่หมอก็จำไม่ได้
ไม่คิดว่าเป็น บี ที เอส อ่ะ
ไม่ใช่ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที
เขาก็ยังไม่รู้ว่าคำว่าย้อนแสงคืออะไร
ไปแล้วนี่เห็นแล้ว
So funny. นี่มาอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
ย้อนแสง
มันย้อนแสง
หนึ่งสองสามโอ๊ย ไม่ชนหนึ่งสองสาม โอ้โอ้ โอ้โอ้
อะไรอ่ะ
ไปเปลี่ยนกล้องปะ
ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรไหนมาดิโฟกัสไม่เป็นเหรอ
ไม่ค่ะ มันไม่โฟกัส
ไหนมาดูพี่ลองดู
เชื่อเบลว่ามันได้
ได้ไหม
ก็ถ่ายมื้อเช้าก็ได้อยู่
สวยด้วยใส่ให้ดู
เออเออเออใส่แว่นหน่อยเออ
เท่อะ
น่า
เหมือนเหมือนจะเป็นยากุซ่าไปเก็บตังค่าแชร์งวดนี้ใครไม่จ่าย
ข้างนี้หน่อย
น่ากลัวจังเลย
ค่าแชร์ใช่ไหม
ที่จะถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายถ่ายกล้องเลย
เดี๋ยวสั่งมาใส่ นี่ช่วงนี้จูออนจะจะเข้าโรงไหมเนี่ยทำตัวแล้วแบบ คุณน่ากลัว
ไม่เหมือนจูออนเลยเอาปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เออ
ถ่ายชัดแล้วนะ แล้วจับเอาหมด
ฮะ No, uh, I want to
เฮ้ยนี่ไง มันจุดผลที่หน้าคนเลยเนี่ย
สองคุณ
อ๋อ ไม่สวยเลย คือสับปะรดแบบไม่เก็ตอะฟังไม่ออกอะไร นี่ไงมันจับจุดขนที่หน้าเราสองคนเห็นเปล่า
จุดฝน
มันออโต้จุดขนด้วยนะ
อืม
พอแล้ว
ยัง
เดี๋ยวดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบถ่ายติดขา
ก็ถ่ายเสร็จแล้วเราก็ตัด
ตัดออก
อันนี้หายเจ็บตัว
หนึ่งสองสาม น่ารัก เด็กว่าหลบหน่อย โอเค
มา
ลำบากไปไหม
เฮ้ยมันอัดอยู่ เดี๋ยวมีพังหมดแล้ว เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ
เออ
ได้ปะได้ปะ
แอปใหม่คืออะไร
เอาไป
เฮ้ยมันนานแล้ว
เอาเหรอเออเขาไม่รู้อ่ะ
เออนั่นไง
ได้ปะ
ใครให้มั่งดิ
มามา อยากได้แบบ รอแม่สบายดีนะคะแม่ คิดถึงแม่คิดถึงแม่คิดถึงตลอดเลย
แม่ไม่มาเจอเลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะคิดถึงแม่เอากระเป๋าแม่ไปใช้ก็คิดถึงคิดถึงตลอดเลย
ถึงใคร
มีแต่คนชมบอกว่ากระเป๋าสวย
ถึงใคร
ชอบมาก อ๋อนี่แม่เหนื่อยไหมคะนี่เพิ่งลงเครื่องมา
ระวังรถนะ
อ๋อ เดี๋ยวบอกแม่โทรมาก็รีบรับเลย